สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะฮะ มาดู การทำบ้านนะฮะ บ้านหลังใหญ่นะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ตีเข้าไปบ่าย 2:40 นาทีนะครับ บ้านหลังใหญ่ตอนนี้ ช่างกำลังล้างทำความสะอาดกระเบื้องนะครับ เอาน้ำขึ้นไปฉีดข้างบนนะครับ จะสังเกตว่ามีการขัดขัดถูถูเช็ดเช็ดด้วยนะครับ ตอนนี้นายช่างกำลังทำความสะอาดหลังคานะครับ แล้วก็มีการฉาบตรงบริเวณตรง ขอบหน้าต่างข้างบนเนาะ ฉาบแล้วนะครับ ฉาบสวยมากเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วในการก่อฉาบนะฮะ จั่วบ้านแล้วกันเนาะ ผมขออนุญาตจั่วนะ ผมเรียกไม่ถูกนะฮะ ขอเรียกเป็นจั่วบ้านแล้วกันนะครับ พี่เขาขัดอยู่คนเดียวนะครับ มีช่างขัดอยู่คนเดียวนะฮะ ส่วนด้านในได้ยินเสียงเขาเจาะนะครับ ไม่รู้ว่าทำระบบไฟฟ้าหรือเปล่าหรือว่าประปานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไฟฟ้าหรือประปานะ เห็นได้ยินเสียงเจาะออกมาจากข้างในบ้านนะครับ นี่นะฮะ จะสังเกตว่าพี่เขาก็ฉีดน้ำนะครับ แรงดันน้ำนี่คือความใช้ปั๊ม automatic นะครับ ไม่งั้นคือคงจะขึ้นไปไม่ถึงข้างบนนะครับ จะสังเกตว่ากำลังทำความสะอาดนะครับ เหมือนพี่เขาล้างจากฝั่งด้านขวานะครับ ค่อยๆล้างมานะครับ ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ขัดนะครับ ขัดรอยคราบ ปูนนะครับ คราบปูนที่จากการฉาบนะครับ จะสังเกตว่าฉีดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ขัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจบ้านกันครับ เนียบไหมฮะพี่ๆ มุมนี้นะครับ โอ้โห สวยจังนะฮะ อันนี้ขนาดยังไม่ลงสีนะครับ ก็เนียบมากครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของ ตัวบ้านนะครับ รู้สึกว่านกจะมาหาที่อยู่กันนะครับ หาโพรงเหล็กนะฮะ ได้ยินเสียงเจาะนะครับ มาจากหลังบ้านนะครับ นู่นนะฮะ ช่างเจาะอะไรนะครับ กำลังทำการเจาะนะครับ เจาะบริเวณหลังบ้านนะครับ นี่นะครับก็ในส่วนของบ้านนะ โอ้โห สวยมากด้านหลังนะครับ หลบแดด หลบแดดก่อนนะฮะ โอ้โห แดดร้อนมาก นี่ครับจากบริเวณด้านหลังนะครับ ตอนนี้เรามาอาศัยศาลาน้อยนะครับ เถียงนาน้อยนะฮะ เป็นที่พักหลบแดดนะครับ แดดสาดส่องมา โห ผมว่าจะเดินไปปุ๊บแดดออกปั๊บเลยครับ แดดกำลังร่มนะตอนแรก อุตส่าห์ว่าแดดร่มลมตกซะหน่อย ดูว่าเขากรีดเสาด้วยนะครับ เขาทำเป็นร่องเป็นร่องนะครับ อ๋อ ช่างเขาเซาะปูนครับ เซาะขอบปูนออกนะครับ ด้านข้างนะครับ โอ้ เกือบเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ด้านข้างนะครับ ฝั่งต้นพยอมนะครับ โอ้ เนียบนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ